ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับตลาดหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขายในเช้าวันพุธนะครับ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ดัชนี เซ็ต Index ก็บวก ศูนย์จุดสี่เจ็ด จุดนะครับวันนี้ตลาดในภูมิภาคส่วนใหญ่ก็ผสมผสานกันนะครับมีทั้งปรับตัวลดลงแล้วก็มีทั้งที่ยัง สามารถประคองตัวอยู่ในแดนบวกได้นะครับแต่ว่าดูแนวโน้มแล้วเนื่องจากว่าตลาดหุ้นที่สหรัฐเองเมื่อคืนนี้ย่อลงนะครับก็ดูจะกดดัน บรรยากาศการซื้อขายของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียในวันนี้ในขณะที่ปัจจัยภายในของเราก็ยังดูเป็นปัจจัยที่กดดันอยู่นะครับนี่ล่าสุดนี้ดัชนีหุ้นก็เริ่ม ไปเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบแล้วนะครับในล่าสุดนี้เมื่อวานนี้ดัชนีของหุ้นไทยเองก็ผันผวนนะครับในช่วงเช้าคงจะมีแรงหนุนจากตลาดในภูมิภาคนะครับทำให้เคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกได้ตลอดทั้งช่วงเช้าแล้วก็สามารถที่จะปิด นะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปถึง เก้า จุดนะครับแต่ว่าในช่วงบ่ายนั้นทันทีที่เปิดตลาดก็เริ่มมีแรงเทขายปัจจัยตัวหนึ่งนั้นน่าจะเป็นเพราะว่าการเปิดเผยตัวเลขส่งออกเดือนมกราคม โดยกระทรวงพาณิชย์ของเรานะครับก็ปรากฏว่าดูจะ ผิดคาดนะครับแทนที่น่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างที่สำนักข่าวอย่างบลูมสเบิร์กนี่ก็คาดการณ์ว่าส่งออกไทยเดือนมกราคมน่าจะบวกได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ากลับปรับตัวลดลง นะ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะตรงนี้ก็ทำให้มีแรงเทขาย จนกระทั่งมีช่วงหนึ่งที่หุ้นก็ลงไปเคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบนะครับปรับตัวลดลงไปถึง หนึ่งจุดหกแปด จุดนะครับก่อนที่จะมีแรงซื้อค่อยๆพยุงขึ้นมาจน บวกไป สองจุดห้าศูนย์ จุดเมื่อปิดตลาดนะครับหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่มูลค่าการซื้อขายก็ยังค่อนข้างเบาบางนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสามจุดเก้าเจ็ด ล้านบาท แล้วก็จำแนกการซื้อขายนะครับเมื่อวานนี้นักลงทุนต่างชาติก็กลับมา เป็นขายสุทธิอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เมื่อวันศุกร์แล้วก็วันจันทร์มีการซื้อสุทธินะโดยเมื่อวานนี้ก็ขายสุทธิไป หกร้อยเจ็ดจุดแปดเจ็ด ล้านบาทนะเช่นเดียวกับ Prop Trade หรือว่าบัญชีหลักทรัพย์นะครับเมื่อวานนี้ขายสุทธิด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปดสี่ ล้านบาทนะครับนักลงทุนประเภทสถาบัน แล้วก็รายย่อยซื้อสุทธินะครับโดยสถาบันซื้อสุทธิไป หกร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่งสี่ ล้านบาทแล้วก็รายย่อยซื้อสุทธิ สี่สิบเอ็ดจุดห้าเจ็ด ล้านบาท ส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์นะครับ Advance กับ InTouch นี่เมื่อวานนี้ก็เริ่มกลับมาบวกนะครับบวกไป หนึ่ง บาทสำหรับ Advance แล้วก็ InTouch นะครับก็อยู่ใน Most Active อันดับ สาม อันดับ สี่ นะฮะ ส่วนปตทเมื่อวานปรับลดลงไป สาม บาทอันดับหนึ่งนะครับ เอ โอ ที บวก สอง บาทแล้วก็ Jasmine นะครับอันดับ ห้า เมื่อวานนี้ก็บวกไป ห้า สตางค์นะครับ ส่วนตลาดยุโรปแล้วก็ตลาดสหรัฐนะครับไปดูที่ยุโรปกันก่อนนะครับก็ยุโรปนั้นก็ดูเหมือนว่าการซื้อขายดัชนีก็จะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวเลขนะที่ ดูจะช่วยพยุง ตลาดเอาไว้ก็คือเรื่องที่ทางคณะกรรมาธิการของสหภาพยุโรปได้มีการประกาศนะครับคาดการณ์ว่า จี ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของกลุ่มที่ใช้เงินสกุลยูโรร่วมกัน สิบแปด ชาตินั้นเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเติบโตได้ดีนะเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันครับดูเหมือนว่าหุ้นของกลุ่มเหมืองแร่นั้นจะถูกเทขายค่อนข้างหนักนะเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนแล้วก็จีนเองเป็นผู้ที่ซื้อวัตถุดิบจากบรรดาอุตสาหกรรมเหมืองแร่ของยุโรปค่อนข้างสูงนะครับก็ทำให้มีแรงเทขายแล้วก็จุดดัชนีของตลาดหุ้นยุโรปนี่ปรับตัวลดลงนะครับโดยที่ปิดตลาดครับดัชนีฟุตซี่ร้อยตลาดลอนดอนนะครับปรับลดลงไป สามสิบห้าจุดสามหก จุดครับเมื่อคืนนี้นะ ศูนย์จุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่บางๆก็จะเป็นเยอรมันครับ ดัค ปรับลดลงไป เก้าจุดห้าเก้า จุดครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ซี เอ ซี สี่สิบ นะครับปรับลดลงไป สี่จุดห้าแปด จุดก็ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับตลาดหุ้นเยอรมันนะครับส่วนของสหรัฐครับเมื่อคืนนี้ก็มีการเปิดเผยตัวเลขหลายตัวนะครับประกอบไปด้วย The Conference Board นี่ก็เปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกุมภาพันธ์นะครับปรากฏว่าจากที่คาดการณ์ว่าน่าจะขึ้นมาอยู่ที่ระดับ แปดสิบ จุดกับย่อลงไปเหลือ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง จุดนะครับซึ่งถือว่าลดลงจากเดือนมกราคมด้วยนะครับเพราะว่ามกราคมก็อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่ จุดนะครับก็ดูจะสร้างความผิดหวัง แต่อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่า หุ้นของ Home Depot นี่ก็ ปรับตัวสูงขึ้นนะครับเนื่องจากว่ามีการรายงานว่าบรรดาธุรกิจที่ทำในเรื่องของการซ่อมแซมบ้านนั้นรายได้ขยายตัวเพิ่มขึ้นในไตรมาสสี่นะครับคงจะเป็นเพราะว่าเจอหิมะถล่มนะครับคนอเมริกันก็ต้องซ่อมแซมหลังคาบ้างบ้านเรือนบ้าง ก็ทำให้วัสดุก่อสร้างก็ขายดีไปด้วยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันห้างเมซี่ก็บอกว่าผลกำไรในไตรมาสสี่ก็ปรับสูงขึ้นนะครับก็ช่วยประคองทำให้ดัชนีของตลาดหุ้นสหรัฐเองก็ไม่ถึงขั้นกับลงไปลึกมากนะครับปิดตลาดดาวโจนส์เมื่อคืนย่อลงไปเล็กน้อยนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่เจ็ด จุดสี่แปด จุดครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ NASDAQ ก็ปรับลดลงไป ห้าจุดสามแปด จุด ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับลดลงไป สองจุดสี่เก้า จุดหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ NASDAQ นะครับในแง่ในแง่เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนเช้าวันนี้ครับมาดูตลาดหุ้นเอเชียบ้างก็ดูจะได้รับผลกระทบจากอาการซึมๆของตลาดสหรัฐนะครับทำให้บรรยากาศเช้าวันนี้ไม่สดใสนะครับสำหรับเอเชีย คงจะมีเพียงฮ่องกงนะครับดัชนีห่างเสงซึ่งเปิดมาก็ปรับตัวลดลงนะครับแต่ว่าหลังจากผ่านไปได้ไม่นานก็เริ่มมีแรงซื้อจนกระทั่งล่าสุดนี้ห่างเสงนี่น่าจะเป็นตัวเดียวนะครับที่สามารถขึ้นมาอยู่ในแดนบวกได้โดยบวกไป เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกสอง จุดครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ แต่ที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นนิเคอิล่าสุดนี้ก็ลบอยู่ สิบเก้าจุดสองห้า จุดครับ ศูนย์จุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับลบอยู่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง จุด ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสเตรทไทม์สิงคโปร์ลบ สิบจุดแปดห้า จุด ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วทั้งจาการ์ตาอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์ก็ยังปรับตัวลดลงอยู่ในขณะนี้นะครับก็คงจะเป็นทิศทางที่น่าจะใกล้เคียงกับตลาดหุ้นไทยเช่นกันนะครับส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ทรงๆครับทั้งเงินบาทเงินเยนแล้วก็ยูโรนะครับโดยเงินบาทเปิดตลาดมา สามสิบสองจุดห้าห้า ถึง สามสิบสองจุดห้าเจ็ด บาทต่อดอลลาร์นะครับก็ถือว่าทรงๆกับที่ปิดตลาด เมื่อวานนี้นะครับโดยล่าสุดก็ ทันทีที่เปิดมาก็อ่อนค่าไปอยู่ที่ สามสิบสองบาทห้าสิบเก้า นะครับส่วนเยนก็ทรงตัวที่ระดับ หนึ่งร้อยสองจุดสามหนึ่งถึงจุดสามห้า นะครับแล้วก็เช่นเดียวกับยูโรก็ทรงๆตัวนะครับส่วนราคาน้ำมันดิบครับดูเหมือนว่ารายงานสต็อกน้ำมันของสหรัฐเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับทำให้สะท้อนว่าอุปสงค์อาจจะไม่สูงพอนะครับจึงเริ่มมีแรงเทขาย ดับเบิลยู ที ไอ เมื่อคืนจึงย่อลง เก้าสิบเก้า เซนต์นะครับแล้วก็ดึงเบรนท์ลงด้วยนะครับหนึ่งเหรียญสิบสาม เซนต์แต่ว่าดูไบยังเป็นราคาเมื่อวานนี้นะครับยังปรับเพิ่มขึ้น สิบห้า เซนต์เข้าใจว่าวันนี้ก็คงจะลงตาม ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็เบรนท์ครับอ่านี่ก็คือเรื่องของความเคลื่อนไหวราคาน้ำมันนะครับเราจะไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของราคาทองคำครับ
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน พี ที ที Global Chemical หนึ่งในสิบบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก ดี เจ เอส ไอ
ครับไปดูที่ราคาทองคำบ้างนะครับตลาดโคเม็กซ์ที่สหรัฐเมื่อคืนนี้ยังมีแรงซื้อดันให้ราคาบวกขึ้นไป สี่เหรียญเจ็ดสิบเซนต์นะครับทำให้ไปปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสองเหรียญเจ็ดสิบเซนต์ นะซึ่งปัจจัยสำคัญนั้นก็คงจะเป็นเพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญของสหรัฐนั้นเนี่ยก็ออกมาดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับทำให้นักลงทุนเองก็ยังจำเป็นที่จะต้องนำเงินมาลงทุนในส่วนของสินทรัพย์ที่คาดว่ามีความเสี่ยงต่ำอย่างเช่นทองคำนะครับทำให้ทองคำก็ยังขยับราคาสูงขึ้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนสมาคมค้าทองคำบ้านเราเช้าวันนี้ครับก็อ้างอิง Gold Spot ย่อลงเล็กน้อยนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเก้า เหรียญหลุด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ นะครับแล้วโค้ดเงินบาท สามสิบสองบาทหกสิบ ก็บวกครั้งแรกนี้ไป ห้าสิบ บาทนะครับส่วน เซ็ต Index ล่าสุดนี้ก็ ศูนย์จุดสามเจ็ด จุดนะครับยังบวกอยู่ได้ครับวันนี้หมดเวลาของรายการครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ